แล้วก็มาชมเนื้อชนวนนะครับหรือเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อนี้ทางช่องก็มีเก็บอยู่ 4 เนื้อนะครับ เดี๋ยวไปรับชมความสวยงามกันแต่ละเนื้อกันเลยนะครับ
Okay.
เหรียญแรกเป็นเนื้อฉนวนลงยาน้ำเงินแดงนะครับจีวรเหลือง ด้านบนก็ลงยาสีน้ำเงินนะครับ ขอบก็ลงยาสีแดงและลงยาจีวรเหลือง มีจำนวนการจัดสร้างแค่ 199 เหรียญเท่านั้นครับ
Wow.
เหรียญที่ 2 โซนเนื้อฉนวนนะครับก็จะเป็นเนื้อฉนวนลงยาแดงน้ำเงินจีวรเหลืองนะครับก็จะลงยาข้างบนสีแดง และขอบข้างลงยาสีน้ำเงินครับก็ลงยาจีวรเหลือง มีจำนวนการจัดสร้างเพียง 199 เหรียญครับ มาชมเหรียญที่3นะครับเป็นเนื้อฉนวนคด9รอบครับก็จะต่อคด9รอบข้างในนะครับ แล้วก็จะมีการจัดสร้างเพียง 299 เหรียญ มาชมเหรียญที่ 4 โซนเนื้อฉนวนนะครับก็จะเป็นเนื้อฉนวนหน้ากากปอกลูกปืนครับมีจำนวนการจัดสร้าง 999 เหรียญจะเป็นหน้ากากปอกลูกปืนเต็มใบสวยๆ